สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิมีเรื่องประสบการณ์จริงที่ประเทศลาวมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้สาวลาวใต้สิเล่าเรื่อง ตอนสมัยสาวลาวใต้ยังน้อยๆ ไปนอนนากับพ่อกับแม่เนาะ อยู่นา อยู่ข้างนาสาวลาวใต้กะสิมีหมู่บ้านที่เพิ่นร้างไปแล้วประมาณ 150 ปีเนาะ หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ เป็นชื่อหมู่บ้านก็บ้านใหม่เนาะ แต่ก่อนฝรั่งเศสกะสิมาค้าขายอยู่หั้น เขาว่าจะตั้งเมืองปากเซอยู่เนาะ แต่ว่าได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าสู่ฟัง สาวลาวใต้ก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ บาดนี้หลังจากนั้นสาวลาวใต้กะ พ่อแม่ก็เลยพาไปนอนนาแต่เดือน 5 เนาะ ปีนั้นมันแล้งหลายก็เลยพากันอยู่ไปก่อนเนาะ ถ้าฝนตก ทีนี้มันมีคืนหนึ่งเนาะ อยู่ปลายนาประมาณสัก ห่างจากเถียงนาประมาณสักเคิ่งกิโลเนาะ หรือว่าบ่ถึงเนาะ แนมไปเทิงปลายนาโลด ตอนนั้นประมาณสักตี 3 เนาะ สาวลาวใต้ก็ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเนาะ ก็เลยกับพ่อเนาะ แต่ก่อนก็เข้าป่าเนาะ ย้านเนาะ เอิ้นปลุกพ่อมานำเนาะ ย้าน พอดีก็เหลียวเห็นคือมีไฟอยู่ปลายนาเนาะ ก็เลยว่า เออ ไฟหยังน้อวะ เป็นบุบบับบุบบับบุบบับ คือคล้ายๆ แบบแสงกระบอง แต่ว่าเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูง เดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงนะพี่น้อง ก็เลยว่าเอิ้นพ่อมาเบิ่ง พ่อ พ่อว่า แบ บนี้แม่นหยังน้อ คือไฟโคมก็บ่แม่น ไฟกระบองก็บ่แม่น จักสิแม่นหยังน้อ บุบบับบุบบับ บาดนี้ มีเถียงนาที่อยู่ปลายนา เพิ่นถืกจกบาดตีนเนาะ โอ้ บาดเท้าเนาะ เป็นภาษาไทยเด้อ บาดนี้เลือดเพิ่นก็กองอยู่ในเถียงนาหั้นซะ ก็เลยว่า แสงกระบองค่ะ แสงคล้ายๆ กระบอง แต่บ่แม่นเนาะ เดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูง ก็เลยเข้าไปในเถียงนา เข้าไปกินเลือดอยู่ในเถียงนานะ บาดนี้ อีกสัก 5 นาทีก็พุบๆโผล่ๆออกมาจากเถียงนา โอ้ย ก็เลยนั่งเบิ่งกับพ่อ เพราะว่าเราอยู่ไกลเนาะ พ่อว่าสิไปเบิ่ง ข้อยก็เลยว่า โอ๊ย บ่ไปดอก ย้านว่ะ มันมืดเด้ สมัยแต่กี้ใช้กระบองเนาะ โอ้ย ก็เลยว่า ถ้าเบิ่งสักคราวหนึ่งก็บุบวับ บุบวับ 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 แต่ว่าเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูง เดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูง เดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงอยู่หั้นเนาะ หลังจากนั้นมันก็บุบวับ บุบวับ บุบวับ เข้าไปป่าไผ่เลยเนาะ ก็เลยไปเลย โอ้ย สาวลาวใต้ก็เลยว่า โอ้ สงสัยผีโพงแน่นอนเลยพี่น้อง ก็เลยว่า ก็เลยนอน นับแต่มื้อนั้นมาก็บ่ค่อยเห็นเนาะ แต่ว่าก็มีอยู่เนาะ สำหรับหมู่บ้านที่สาวลาวใต้เว้าแต่ต้นเรื่องเนาะ หมู่บ้านอันฮ้างไปประมาณสัก 150 ปีเนาะ ก็บางคนเขาก็ว่าเขาก็เห็นเนาะ แต่สาวลาวใต้ก็บ่เคยเห็นจักเทื่ออยู่เนาะ แต่ว่าก็เป็นตาย้านเด้อพี่น้อง เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ตายเนี่ยเป็นโรคอหิวาตายเนาะ กองฟอนนี่หลายแท้ๆ พี่น้อง เต็ม แต่สาวลาวใต้ก็บ่เคยเห็นเนาะ แต่ว่าก็น่ากลัวเนาะ อยู่หั้นเนาะ สมัยสาวลาวใต้ยังน้อยๆ เข้าไปเลาะหั้น มีเงินเหรียญหัวหนาม มีหยังหลายพี่น้อง แต่ว่าก็บ่กล้าเอาเนาะ ย้านเนาะ จนเท่าคุมื้อนี้ก็บ่มีไผกล้าเอา ก็ยังมีเงินเหรียญเงินหยังเนาะ เขาก็เข้าไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอยู่พี่น้อง ก็หลาย ถ้วยสมัยโบราณ ไห อิหยังก็ยังหลายอยู่หั้นเนาะ เพราะว่าคนเขาก็บ่กล้าเอาเนาะ ถ้าไผเอาก็สิมีอาการเจ็บป่วยไข้ ก็เลยบ่มีไผเอา พอบ้านฮ้างมาประมาณ 100 ปี ทีนี้มีหลวงพ่อตกน้ำแล้วมาค้างอยู่หั้นเนาะ เขาเอาขึ้นไปเผา คนแฮ่งสยองเข้าไปอีกเนาะ ย้านเข้าไป เขาบอกว่าพอเผาแล้วนี่แบบ โอ้ย เฮี้ยนเป็นเฮี้ยนเลยหั้น จนเข้าป่าบ่ได้เนาะ โอ้ น่ากลัวนะ เป็นหม่องที่นาสาวลาวใต้ ก็มีบ้านฮ้างชื่อบ้านใหม่เนาะ ร้างมานี่ก็ประมาณ 150 ปีแล้ว สาวลาวใต้เกิดขึ้นมาก็เห็นเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่หั้น ถ้ากลางเว็นก็บ่กล้าอยู่ ถ้ากลางคืนนี่บ่กล้าเข้าไปเนาะ มันย้าน โอ้ เรื่องเล่าสยองขวัญมานี่กะเป็นจั่งใดพี่น้อง สำหรับเรื่องสาวลาวใต้เล่ามา กะสาวลาวใต้ไปประสบพบเจอมาจริงๆ เนาะ เห็นอีหลีเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ เรื่องนี้กะบ่มีไผพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องบ่จริงเนาะ แต่ว่า สาวลาวใต้ก็เห็นมาอีหลีเนาะ จึงมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ พี่น้อง สำหรับเรื่องเล่าเรื่องนี้สาวลาวใต้ก็สิขอจบลงพຽงเท่านี้เนาะ เอาไว้คลิปหน้าเนาะ มีเรื่องหยังสาวลาวใต้สิมาเล่าสู่ฟัง ยังหลายอยู่เด้พี่น้อง โอ้ย สำหรับค่ำคืนนี้ก็สิขอจบคลิปลงพຽงเท่านี้เด้อพี่น้อง ถ้ามักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ ฝากกดติดตามให้สาวลาวใต้เด้อ ว่าสาวลาวใต้สิเอาเรื่องหยังมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ ประสบการณ์จริงอยู่ที่บ้านสาวลาวใต้เองเนาะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปัน ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดี ຮັກສາສຸຂະພາບເດີ ຊ່ວງນີ້ ບາຍບາຍ.